ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ถนนราชวิถีนะครับ อนุสาวรีย์ชัย ด้านหน้าก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ นี่เป็นรถเมล์สาย 140 นะ สีขาวเนี่ยเป็นรถเมล์ที่วิ่งมาจากพระราม 2นะครับ มาอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ขึ้นทางด่วนมานะ หรือว่าไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลราชวิถีนะ ผมจะเลี้ยวเข้าถนนราชวิถีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมัยก่อนนี่อนุสาวรีย์ชัยนี่ รถเมล์นี่เยอะมากนะครับ นี่คือโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ด้านซ้าย โรงพยาบาลเด็กนะราชวิถีนี่ ด้านขวาก็จะเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนพระราม 6นะครับแยกตึกชัย ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับ แยกตึกชัยก็เป็นโรงพยาบาลรามานะครับ แถวนี้ก็มีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆกันนะ โรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ9แล้วก็ โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ถนนราชวิถี ตรงนี้จะเป็นทางรถไฟนะครับ ถนนกำแพงเพชร 5 นะ เป็นเส้นทางรถไฟนะครับ จากหัวลำโพงไปบางซื่อนะ ถนนราชวิถีนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เช้าวันอาทิตย์ ด้านหน้าจะเป็นถนนพระราม 5 นะครับ นี่ครับ แยกราชวิถีนะครับ ถนนพระราม 5 คลองเปรมประชานะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นเขาดินนะครับ วันนี้ผมวิ่งเส้นราชวิถีก็มา ผ่านเขาดินนะครับ แต่ว่าเขาดินนี่เขาปิดไปแล้วนะครับ สวนสัตว์เขาดิน ถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เราก็จะไปผ่านด้านหน้านะครับเขาดินไป ลานพระรูปทรงม้านะครับไปออกลาดดำเนิน ก็เป็นเขตพระราชฐานนะครับแถวเนี้ย ถนนราชวิถีนะครับ วันก่อนผมมารีวิวให้ดูนะครับมันท้องฟ้ามัน จะครึ้มๆหน่อยนะครับ แยกการเรือนนะครับตัดกับถนนราชสีมานะครับถนนนครราชสีมา มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับด้านซ้าย ราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ราชภัฏสวนสุนันทาแล้วก็ มหาวิทยาลัยดุสิตนะอยู่ด้วยกันมั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นแยกซังฮีนะครับถนนสามเสน เลี้ยวขวาก็จะไปศรีย่านนะครับ ไปศรีย่านไปเกียรติกายนั่นแหละ เลี้ยวซ้ายก็จะไปเทเวศไปบางลำพูนะครับ ตรงไปก็จะไปบางพลัด แยกซังฮีนะครับตรงไปก็จะไปขึ้นสะพาน ซังฮีนะสะพาน กรุงธนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานกรุงธนนะครับ สะพานซังฮีนะครับ นี่ครับโอ้โหข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยานี่ต้องบอกว่าน้ำนี่เยอะมากนะครับช่วงนี้ มีคนเข้ามาตกปลากันนะครับ สะพานซังฮีนะครับ ข้ามมาตรงนี้นะครับข้ามมาก็ยังเป็นถนนราชวิถีอยู่นะ ไปจนถึงแยกบางพลัดนะครับถนนราชวิถี ข้างหน้าก็จะเป็นแยกบางพลัดนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปบรมราชชนนี เลี้ยวขวาก็จะไปพระราม 7นะครับไปสะพานพระราม 7ที่เห็นสะพานข้างหน้านี้ก็เป็น สะพานของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ข้ามแยกบางพลัดนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นถนนสิรินธรนะ ไปออกปิ่นเกล้านะครับถนนตรงนี้ไปตลิ่งชันปิ่นเกล้า กาญจนาภิเษกนะครับ ถนนสิรินธรนะครับ ก็พานั่งรถเที่ยวนะครับวันนี้ก็ดูกันหลายๆที่นะครับ จากอนุสาวรีย์ชัยนะครับถนนราชวิถี ยาวมานะครับจนถึงแยกบางพลัดนะครับตอนนี้ก็อยู่ถนน สิรินธรนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปออก บรมราชชนนีนะ ไปนครปฐมหรือว่าจะไปปิ่นเกล้าสนามหลวงนะครับก็ได้นะ ด้านซ้ายนี่ก็คือห้างตั้งหัวเสงนะครับนี่ ตั้งหัวเสงธนบุรี ก็เป็นห้างเก่าแก่เหมือนกันนะครับ ห้างอื่นๆนี่เขา ปิดกันไปก็เยอะนะครับแต่ว่าตั้งหัวเสงนี่ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้นะครับ จะไปขึ้นทางด่วนก็ได้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับตาหูจ จมูกนะครับ แล้วก็บนถนนบรมราชชนนีนะครับ ออกซ้ายก็ไปปิ่นเกล้า ตรงไปก็ไปนครปฐมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป กับช่อง Bao rin นะครับ พานั่งรถเที่ยวกันวันหยุดนะครับ นี่คือโรงพยาบาลตาหูคอจมูกนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ